นู่นก็ร้าว นั่นก็ร้าว นี่ก็ร้าว ผนังบ้านมีรอยร้าวแบบนี้ ผนังมีรอยร้าวจะมีอยู่สองแบบใหญ่ๆนะครับ ถ้าแบบนี้เป็นรอยร้าวที่มีลักษณะใหญ่ เป็นโครงสร้างวิบัติ ต้องใช้วิศวกรควบคุมและตรวจสอบ ส่วนรอยร้าวแบบนี้ อันนี้แก้ไขไม่ยากครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กูรูอ๋อง อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาไขปัญหาบ้านร้าวที่ไม่ใช่ครอบครัวร้าวฉาน แต่เป็นรอยร้าวบนผนัง กับวิธีการซ่อมว่ามีทริคยังไง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเตรียมเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกัน เคมีโป๊ เกียงโป๊ กระดาษทราย ผ้าเช็ดทำความสะอาด ขั้นตอนการซ่อมรอยแตกร้าวนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราใช้กระดาษทรายละเอียดนะครับลูบพื้นผิวก่อน สอง ใช้ผ้าทำความสะอาดนะครับ เช็ดพื้นผิวเพื่อไม่เกิดคราบฝุ่น สาม เราใช้ตัวเคมีโป๊นะครับทำการโป๊รอยแตกร้าว หลังจากนั้นรอให้แห้ง สี่ ใช้กระดาษทรายละเอียดลูบขัดอีกหนึ่งที ห้า เราใช้ผ้าทำความสะอาดนะครับ เช็ดคราบต่างๆ เพื่อไม่เกิดคราบฝุ่น หลังจากนั้นเราถึงทำการลงสี ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ